คลิปนี้เป็นคลิปติดตามผลนะครับ จากคลิป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จากคลิปนี้ครับจากคลิปนี้ วิธีปลูกทุเรียนที่สวนนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนเนี่ยติดง่ายนะครับแล้วก็โตเร็วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันติดง่ายโตเร็วยังไงนะครับ2 เดือนแล้วนะครับนี่ครับ2 เดือนผ่านมานะครับ2 เดือนผ่านมา ท่านที่อยากรู้ว่าปลูกแบบไหนขอให้ท่านกลับไปดู ที่ต้นคลิปนี้นะครับที่กลับไปดูที่คลิปนี้ถ้าผมจะอธิบายในคลิปนี้อีกมันก็จะเรื่องซ้ำเรื่องเดิมนะครับคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์น้อยนะครับ ติดง่ายครับปลูกด้วยวิธีนี้ติดง่ายครับติดง่าย ติดง่ายแล้วก็โตเร็วโตเร็วเนี่ยก็คือยังไงโตเร็วเพราะว่าเป็นการวิธีปลูกที่ ใบเก่าไม่ร่วงนะครับใบเก่ายังเหลือครบหมดเลยแม้จะผ่านหน้าหนาวอันทรหดมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหนาวนี้ทรหดแค่ไหนนะครับ ใบเหลืองใบซันเบิร์นเยอะเลยแต่ใดๆเขาก็ยังเหลือสีเขียวนะครับ เขาก็ยังปรุงอาหารได้สะสมอาหารได้นะครับ ไม่ได้อยากพาดพิงถึงช่องอื่นนะครับแต่ว่า มีคนบอกว่าทุเรียนปลูกใหม่นะครับยังไงใบเก่าก็ร่วงเพราะหมดอายุนะครับ คลิปที่เขาขายยานะครับเคยาเคมีเขาบอกว่า ฉีดบำรุงฉีดไปเยอะๆเถอะครับฉีดไปไม่ได้เป็นไรใบเก่ายังไงเขาก็ร่วงนะครับแต่ในของผมก็คือกลับกันหมดเลยกลับด้านเลยก็คือผมบอกว่าปลูกซื่อๆนี่แหละครับ ปลูกไม่ต้องใส่รองก้นหลุมไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับปลูกเฉยๆแต่อันนี้ก็คือเป็นกรณีที่ปลูกต้นเดิมนะครับปลูกหลุมเดิมนะครับก็โรย โดโลไมต์นะครับผมโรยโดโลไมต์เพื่อที่จะ ยับยั้งแบคทีเรียเชื้อราที่เขากินต้นเดิมตายนะครับ ให้ไม่ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ใส่ไตรโคเดอร์มาหน่อยนึงนะครับ ผลที่ได้ก็เป็นอย่างที่เห็นครับเป็นอย่างที่เห็นเลย กลับไปดูต้นคลิปนะครับวิธีปลูกแบบละเอียดนะครับที่ต้นคลิปนะครับ ไป ผมพาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับให้น้ำทุเรียนตอนเช้า หนาวแค่ไหนท่านดูเอา <laughs> ท่านดูเอาครับ ไอขึ้นนะครับนึกว่าแก้วกาแฟ ไปดูบรรยากาศให้น้ำทุเรียนตอนเช้ากัน ไอขึ้นครับ หนาวมากนี่ดูภาพนี้ชัดๆเลยนะครับ อันนี้สายแล้วนะครับสายแล้วตะวันขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พ้น แนวต้นไม้นะครับก็ประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับประมาณ 7 โมง ดูว่าหนาวแค่ไหนศรีสะเกษหนาวนะครับหนาวมากแต่ทุเรียนผมยังพอไปได้นะครับยังพอไปได้อยู่ ยังโอเคอยู่รวมถึงต้นปลูกใหม่นะครับต้นปลูกใหม่ที่ผมจะให้ดูนะครับว่า เขาได้ผ่าน สภาพอากาศอันไม่เหมาะสมนะครับ ถือว่าเลวร้ายเลยล่ะครับเพราะว่าทุเรียนปลูกใหม่นี่ครับต้นนี้ หนาวหนาวนี่แหละอันนี้หนาวหนาวแบบนี้แหละ <laughs> น้ำยังไม่ได้ลดด้วย ลดปริมาณน้ำด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมมีงานเยอะ ผมก็เลย ต้องมีวันเว้นให้เยอะขึ้นนะครับ ผมจะได้เอาเวลา ไปทำอย่างอื่น ปกติแล้วเนี่ยผมรดน้ำทุเรียนใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ว่าเผอิญสวนนี้มันมีต้นกล้วย แล้วก็ มะละกอนะครับ ก็ต้องเลยรดเต็มพื้นที่ เต็มพื้นที่หมดเลยรดเปียกเบิดเต็มพื้นที่นะครับ ก็เลยกินเวลานานอ่ะดูนี่นะครับ ต้นนี้สภาพนี่แหละครับ ขนาดผ่านหนาวมานะครับ ดูใบเก่าที่เคยเขียวๆนะครับ ก็มีเหลืองมีซีด มี sunburn มีสารพัดเลยแต่ใดๆนะครับเขาก็ยังเหลือสีเขียว แล้วก็ยังอยู่คงอยู่กับต้นได้นะครับ เขาก็ยังปรุงอาหารได้นะครับเขายังสะสมอาหารได้ ที่จะมาเลี้ยงต้นอื่นนะครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่าผมบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยในตอนปลูกนะครับ แล้วใส่ปุ๋ยตอนไหนตอนนี้แหละครับ ตอนที่มันติดดีแล้ว อย่างนี้ผมเรียกว่ายอดเดินนะครับ พิจิขึ้นมาประมาณ ตั้งเขี้ยวขึ้นมาหนึ่งเขี้ยวเล็กๆอ่ะเขี้ยวตั้งเขี้ยวตั้งปีขึ้นมาหนึ่งฉัดอย่างนี้ไม่ถือว่าเดินนะครับ แบบนี้ถือว่าเดินนะครับ แบบนี้ถือว่าเดิน แล้วก็ผมจะให้ดูนะครับว่า ผมรักษาใบเก่าไว้ได้นะครับมีหลายคนบอกว่า ทุเรียนปลูกใหม่ยังไงใบเก่าก็ร่วงนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมไปมันโทรมนะครับ ทำไมปลูกแบบนี้ผมถึงใช้คำว่าโตเร็วนะครับ โตเร็วเพราะว่าเขาไม่โทรมเขาไม่นอกนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมไปในบางกรณีนะ ไม่ใช่ทุกกรณีแล้ว แต่ว่า มันมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากที่มือใหม่ ปลูกใหม่ ใส่ปุ๋ยนองก้นหลุมแล้วจะน็อกนะครับน็อกปุ๋ยเค็มปุ๋ย ไม่ได้ออกอาการถึงกับ ใบไหม้หรือว่าต้นแห้ง ยอดเหี่ยวยอดแห้งนะครับ แต่ว่าใบเก่าเขาจะร่วงหมดเลยครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นยอดใหม่นะครับ ก่อนที่ยอดใหม่จะขึ้นแบบนี้เนี่ยใบเก่าเขาจะร่วงหมดเลย ต่างกันกับทุเรียนผมเห็นไหมครับ แม้จะขึ้นยอดใหม่แบบสวยๆเลย ใบเก่าก็ยังอยู่ครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขาโตเร็ว การที่เราใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมไปจนทุเรียนน็อกนะครับ จนทุเรียนน็อกหรือว่าเค็มปุ๋ยนะครับ ก็หมายความว่าต้นทุเรียนของท่านนะครับ ก็จะมีแต่ยอดอ่อนนะครับ มีแต่ยอดอ่อนทั้งต้นเลยนะครับ ทั้งต้นเลยคือใบเก่านี่ร่วงหมดเลย แล้วขึ้นยอดใหม่จะเยอะจะมากจะน้อยผมไม่รู้ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ยังไงครับ ไม่มีใบเขียวนะครับ ปรุงอาหารไม่ได้โรงครัวปิดนะครับ ประชากรเยอะแยะเด็กเกิดขึ้นมาใหม่ หิวโหยอ้าปากพะงาบพะงาบ ไม่มีอะไรให้กินนะครับ เพราะว่าไม่มีใบที่สังเคราะห์แสงได้นะครับ ส่งผลยังไงครับ ส่งผลให้สู้แดดไม่ได้นะครับ แดดเจอแดดออกมานี่อู้ใบตก ใบตกเลยล่ะครับ หิวไม่มีพลังงานนะครับ ไม่มีความแข็งแรงนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ สู้หนาวไม่ได้นะครับ ม้วนเลยครับ ยอดที่ออกมานี่ม้วนหลังเลย ม้วนหงิกงอเลย หนักเข้าเนี่ย ยอดจะเน่าเอานะครับเพราะว่าไม่มีใบดูทุเรียนผมเห็นไหม ใบยังเหลือหมดเลยครับผมปลูกให้ดูแล้วนะครับว่า เราสามารถปลูกทุเรียนให้ใบเก่าเหลือได้ทั้งหมดนะครับ การที่เหลือใบแบบนี้ได้จะทำให้เขา สู้แดดได้นะครับสู้แดดได้สู้หนาวได้นะครับแล้วก็เจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับไม่หยุดชะงักท่านลองคิดดูดีๆหนึ่งว่าหนึ่งยอดใบของทุเรียนเล็กเนี่ย ก็ตีไปประมาณ20วันถึง30วันแล้วแต่สวนนะครับ ช่วงระยะเวลานั้นเป็นระยะวิกฤตนะครับวิกฤตของการปลูกนะครับ มีแต่ใบอ่อนนี้โอ้เจ้ากะสิเคยเห็นแล้วว่าสวนทุเรียนเจ้าเนาะ การที่ทุเรียนมีแต่ใบอ่อนนี่คือลำบากมากนะครับเป็นช่วงวิกฤตสำหรับผมเลยนะครับก็คือ สู้อะไรไม่ได้เลยเหี่ยวตกทั้งวันแล้วใบอ่อนนั้นนะกระทบไปทุกอย่างนะครับโดนแดด ก็แดดเผานะครับม้วนโดนหนาวก็ เหมือนกัน ม้วนหลังเลยนะครับถ้าเกิดว่าฟ้าปิด ยอดเหี่ยวยอดเน่าลงมาเลยนะครับยอดเน่าลงมาเลยนี่ดูของผม ยอดล้นๆนะครับแต่ใบยังเหลือนะครับตามที่ผมบอกเลย จะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่นะครับจะเหลืองจะยังไงก็แล้วแต่จะซันเบิร์นจะอะไรก็แล้วแต่จะซีดจะยังไงก็แล้วแต่รักษาให้เขาอยู่ไว้นะครับอย่างน้อยเขาก็ยังเหลือสีเขียวนะครับ ตามนี้เลยยอดออกมาแบบนี้เลยครับนี่ครับต้น โอเคไหมนี่เห็นไหมรูปนี่เลยเห็นไหมแล้วแป๊บเดียวยอดเขาก็ขึ้นเลยนะครับขึ้นแล้วก็จะโตต่อเนื่องเลยนะไม่เหมือนกับ การปลูกแล้วทำให้ใบเก่าร่วงนะครับเขาจะชะงักไป นานเลยนะครับ2ชุดใบมันกว่าจะกลับมาได้นะครับ2ชุดใบ3ชุดใบครับหลายเดือนนะครับเอาง่ายๆก็2เดือน3เดือนนะครับ ใบแรกมายอดมากว่าจะเขียวก็ประมาณ20กว่าวันถึงเดือนหนึ่ง25วันแล้วมีใบเดียวมีใบชุดเดียวนะครับก็ ไม่ใช่จะแข็งแรงนะครับอย่างน้อยๆต้อง2ชุดใบนะครับ เอาบะคุงไม่เบิงครับ บะคุงกินซุกนะครับ บะคุงที่ปลูกอยู่นี่แหละครับบะคุงเขาเรียกบะคุงอย่างฮอลแลนด์มั้งครับ บะคุงกินซุก งามๆเลยเก็บไปแล้วนะครับต้นนี้เก็บไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ งามๆเลยครับ จบครับเอาผลมาให้ดูนะครับ ใจหลักสำคัญก็คือ ผมอยากจะบอกว่าการปลูกทุเรียน ทำให้ใบเก่าเหลือทำได้นะครับ เหลือทั้งหมดเลยทำได้ครับทำได้ ไม่ได้เป็นหมดอายุแล้วล่วงไปตามอายุเหมือนที่ คนขายยากล่าวอ้างนะครับ เมื่อท่านฉีดทางใบบำรุงทุเรียนเล็กเยอะๆนะครับสมมติว่าผม หรือท่านเนี่ยฉีดทุเรียนใหญ่แล้วก็มีทุเรียน3แล้วก็มาโดนด้วยนี่อาการออกนะครับออกเหมือนกันเลยครับ เขาก็เค็มได้เหมือนกับทางดินนั่นแหละครับเค็มปุ๋ยทางใบได้เหมือนกับเค็มทางดินครับก็จะร่วงนะครับใบเก่าร่วงจะอันตรายเอามาให้ดูนะครับว่า ทำได้ครับทำได้การปลูกทุเรียนใหม่โดยให้ใบเก่าเหลือทั้งหมดนะครับแล้วก็จะโตต่อเนื่องแบบไม่หยุดนะครับ ไม่นานอาจจะโตทันพี่ๆเขาก็ได้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ